นกหวีดเป่าปี๊ดอ่ะคุณอยู่ตรงนี้เลยหลอกคู่ต่อสู้ไว้
ไปอยู่นั้นทำไมอ่ะ
กองหน้าไง มันงงแล้วทำไมกองหน้าไม่กล้ามาที่โกกูวะมันงง แต่พอกองหลังเข้ามาปั๊บคุณวิ่งเลยวิ่งนี่ วิ่งมาหลอกกันตรงนี้พอหลอกนี้สักปั๊บ อีกอึดใจ วิ่งกลับมาตรงนี้ หลอกให้กองหลังมันไขว้เขว ว่าทำไมศูนย์หน้าถึงมันมายืน พอถึงนี่เสร็จปั๊บพอถึงนี่ปั๊บ กระชากตัวเองมาอย่างเร็วเลย มามุมนี้
เอา
พอลูกบอลมาถึงตรงหน้าปั๊บคุณเดินมานี่เลยนี่เดินมา
หลอก
โกเขา คุณไปตบหัวโกเขาหนึ่งที
อ้าว
คุณเดินเข้ามาผลักอกโกเขา เพื่ออะไรไหมครับ
เพื่ออะไรครับ
เอา
คุณจะได้ใบเหลือง และในระหว่างนี้กล้องทุกตัวเนี่ยจะโฟกัสมาที่คุณ
เพราะอะไร
เพราะคุณได้ใบเหลือง
Yes, Darwin! Not a clue what you just said, but I love it! I love it!